มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดใจเจ๊ก้อยเจ้าของร้าน ปกป้องเด็กหญิง จากที่มีผู้ใช้ Facebook โพสต์ข้อความสองผัวเมียในภาพ ถ้าเห็นโพสต์นี้ทางร้านขอชี้แจง ถ้าคุณมีพฤติกรรมแบบนี้ทางร้านไม่ขอให้บริการคุณอีก พฤติกรรมคุณแย่มากทั้งคู่ ลูกคุณโดนวิ่งชน น้องที่ชนเขาไม่ได้มีเจตนาและเขาพยายามจะประคองน้องที่ล้มขึ้นมา แต่คุณสองคนผัวเมีย เจตนาทั้งตีทั้งเตะน้อง คุณก็เป็นพ่อเป็นแม่คน ทำแบบนี้กับเด็กได้ยังไง คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับน้องเขา เราส่งคลิปให้พ่อแม่น้องแล้ว ถ้าพ่อและแม่น้องเขาตามคุณเจอ คุณต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำ เราต้องการลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าเป็นแบบนี้ขอบายพร้อมทั้งคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ จากภาพวินาทีเด็กวิ่งเล่นกันในโซนสนามเด็กเล่น และจะเห็นว่ามีเด็กหญิงสองคนกำลังวิ่งเล่นกันอยู่ จากนั้นมาชนเด็กที่กำลังยืนอยู่กับพ่อและแม่ เมื่อเด็กล้มลง เด็กสาวจึงได้มีการนั่งเพื่อประคองเด็กขึ้นมา จากนั้นยกมือไหว้ขอโทษ แต่ทางพ่อแม่เด็กใช้เท้าถีบเด็กจนเด็กเองล้มล่าสุดทางร้านอาหารดังกล่าว ตำบลพานทอง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ได้พบกับเจ้าของร้าน และเป็นเจ้าของโพสต์นะคะ เปิดเผย เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ลูกค้าได้ทักมาที่ Facebook ส่วนตัวว่า อยากจะดูคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด และได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ตนเองฟัง หลังจากนั้นตนจึงมาเปิดกล้องวงจรปิดและเห็นภาพดังกล่าว ตนจึงได้นำคลิปจากกล้องวงจรปิดมาเปิดโพสต์จุดประสงค์หลักที่นำคลิปมาโพสต์เพื่อการเตือนสติ และเป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับผู้ปกครองที่พาลูกหลานมานั่งรับประทานอาหารเป็นครอบครัว ทางร้านจะมีโซนสำหรับเด็กวิ่งได้ วิ่งเล่นกัน เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น ถ้าฝ่ายผู้ปกครองของเด็กอีกคนเห็นเหตุการณ์ในตอนเกิดเหตุ ตนคาดว่าเป็นเรื่องราวบานปลายแน่นอน จากเรื่องอุบัติเหตุเด็กวิ่งชนกัน กลายเป็นทะเลาะวิวาทภายในร้านตนอยากฝากเตือนถึงผู้ปกครองที่พาเด็กมา อยากให้เห็นใจ พูดคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ และในเหตุการณ์ดังกล่าว ผู้ปกครองของเด็กที่ถูกกระทำบอกว่าไม่ติดใจเอาความแต่อย่างใด เพียงแต่อยากให้เตือนเป็นอุทาหรณ์ และอยากให้จบไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ